สวัสดีครับพบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้อง อุ๋งอิงนะครับผมเนาะ นี่แดดร่มลมตกครับ อืม มันรอตามในลุงเดียนะครับเอาไป <laughs> ก็น้ำตองมวนครับ อ่าไปเดินมาเดินมา มาเร็วรถมา ดีดีเล่นอยู่หลังบ้านกับเจโดครับ แต่ลุงเดีย ป้าบุญรอดมาด้านหน้า เพราะว่าเสียโดเขาห่วงดีๆ <laughs> เดี๋ยวกลัวจะไปทำไร เออไป วันนี้หน้าตีกับเสียโด บุญรอดนอนอยู่ดีๆคือนอนข้างดีๆนะอยู่ๆลุกขึ้นไปแห้ง ไปให้ใส่บุญรอด ห่วงดีๆครับ อืมหมู่ครับหลังจากเสียตัง ไปแล้วก็ แม่ก็พาไปชี้ครับผม ไปหาหมอนะครับ คือ ปุ่มตันทานน้องไม่ค่อยดีนะครับผมเนาะปล่อยได้สักนิดสักหน่อยก็ เจ็บป่วย สักนิดสักหน่อยก็เจ็บป่วยครับผม แต่ก็ต้องทำใจกับเพราะว่าคุณหมอก็บอกมานานแล้วนะครับผมเนาะตั้งแต่น้องไข้หนักเมื่อครั้งที่ไปโรงพยาบาลที่ใต้ เอฟ ซี ที่ว่าติดตามจำได้เนาะ ซึ่งคอมเมนต์ที่ว่าเออเสียดายตังค์แบบนั้นแบบนี้นะครับผมนะ คือไม่ได้ข้อตังค์นะครับผมนะ ที่พูดเล่าอาการให้น้องฟังนะครับผมนะ ลุงเดียไม่ได้ให้ใครช่วยเหลือหรือว่าอะไรแบบไหนนะครับผมนะเล็กๆน้อยๆไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะครับปานงปานาง ไม่เคยเอ่ยนะครับผมเนาะ จ่ายเงินส่วนตัวนะครับ เจียร์ให้น้องนะ เยอะไหมกับบางทีเงินจาก เอฟ ซี นะครับจากพอตรงพอท็อปหรือจาก เอฟ ซี คนนั้นคนนี้มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆก็เก็บไว้นะครับ กินจ่ายซื้อกับข้าวได้ก็เออเลือกอันเนี้ย แบ่งปันให้เด็กๆนะครับผมเนาะ ไม่ได้รวยไม่ได้ได้กับผมเป็นลูกจ้างก็นี่แหละแต่เราเลี้ยงเขาแล้วนะครับผมเนาะ เจ็บกายไม่บายนะครับผม เราก็ต้องดูแลเขาครับ ตามที่ สมควร นะครับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับว่าเออ เอฟ ซี ท่านใดมีน้ำจงน้ำใจหรือว่าแกคอมเมนต์มาเออ ให้กำลังใจหรือว่าติดตามช่องหรืออะไรประมาณนี้ดู คลิปดูได้แถวนี้ก็เป็นกำลังใจมากแล้วครับผมขอบคุณมากๆครับผม นะครับ ก็มีเคสนักจริงๆ เอฟ ซี แต่ว่าติดตามก็น่ารู้นะครับคือบุญรอดนะครับ แต่ก็เกรงใจนะครับ ก็เลยปรึกษาทุกคน แล้วก็ เอฟ ซี ด้วยที่ปานางเออพาบุญรอดไปหาหมอ ด้วยพลังน้ำใจพลังความเมตตาของ เอฟ ซี นะครับ ที่มีต่อชีวิตน้อยๆนะครับเว้นอย่าเห็นว่าเขาเป็นสัตว์นะครับ เขากันมีชีวิตอยากมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เหมือนกันนะครับผมนะ เห็นไหมครับเนี่ยพลังน้ำใจ พลังความรักความเมตตาต่อสัตว์ เพื่อนร่วมโลกด้วยกันครับ เห็นไหมได้เดินเล่นเนี่ย ได้มีชีวิตขึ้นมา เห็นไหมครับเราเห็นแล้วเรามีความสุขไหมครับ เราเห็นแล้วเรามีความสุขนะครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราเห็นมัน <laughs> บุญรอดมันคือตายแล้วครับผมแต่เราด้วยเงินเราห้าสิบร้อยครึ่งร้อยช่วยกันเห็นไหมครับมาเห็นเขาเดิน มาเห็นเขามีชีวิตกันคิดดูครับผมมันมีความสุขขนาดไหนครับ มาเร็วบุญรอดมาเร็วมามาเร็ว มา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 เร็วไปแล้วเนี่ยไปแล้วเนี่ยมาเร็ว มาเร็วมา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 เร็วมามาเร็ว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  นี่ขนมมาเร็วมา เอาไหมเนี่ย ฮะ นี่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  รอด เอาไหมเนี่ย เอาไม่เอา คือดีดี้ไม่ป้าก็ไปเตียวนะครับผมดีดี้ไปเล่นกับเสียโดตึง หายเสียโดอันหายใส่บุญรอดหึงลงใส่ <laughs> ห่วงห่วงดีดี้ ทำให้บุญรอดต้องเล่นอยู่ เนี่ยแต่ตามลุงเดียต้อยต้อยต้อยในดูครับผมไม่มีเพื่อนเล่น <laughs> ส่วนไอ้มู่ก็เล่นไม่ได้นะครับผมมามู่แม่ก็กักบริเวณ เพิ่งไปฮะ เพิ่งไปเสียตังค์มา เล็กๆน้อยๆนะครับผมเนาะ ดีกว่าปล่อยให้น้อง เป็นนัก <laughs> ให้ดูบุญรอด ไม่ชอบหรือว่าเสียดายตังค์หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับผมเนาะ ไม่ชอบเลื่อนผ่านครับ นะครับเนาะ ลุงเดียหรือว่าใครปานางอะไรก็แล้วแต่ทุกคนไม่ได้บังคับนะครับผมเนาะ ไม่ได้บังคับกันทั้งสิ้น อืมเห็นไหมเห็นไหมครับ เอฟ ซี เห็นไหมนี่ชีวิตที่ เอฟ ซี รวมพลังกันช่วยเห็นไหมครับผมเล็กๆคนละเล็กคนละน้อย ดูครับผม แล้วก็บางคนอีกมากมายครับที่ ช่วยกับผมที่ไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้อะไรต่างสิ้นก็ขอไปด้วยครับ แต่ก็ขอบคุณมากๆครับเน้นไหมครับ เอฟ ซี อืม อืม เจอเยอะแยะครับผมตั้งแต่ทำไมไหนกับห้ากินกับ หนองมาแบบนั้นแบบนี้เจอหมดครับแต่ไม่ได้สนใจครับผม เพราะถ้าเราไม่ทำก็คือใครใครจะทำครับผม เพราะฉะนั้นมันมีสองด้านเสมอครับ มันก็ <laughs> ใช่ไหมครับผมมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ เป็นเรื่องธรรมดาครับ ไม่ไม่ได้สนใจนะครับ สนใจแต่สิ่งดีๆพอครับผม เนี่ยเห็นไหมครับ เอฟ ซี ลุงเดียมองก็ยังมีความสุขเลยครับผม ดุกันไปมั่งเวลาเขาดื้อหายกันไปมั่งอารมณ์เสียกันไปมั่งนี่ตะกี้ก็งับลุงเดียแล้วครับ คือลุงเดียจะพาไปหลามไงลุงเดียให้กินอาหารได้เสร็จสับแล้วถึงก็พอดีจะพาหมูอ้วนนะครับลงไปชี้นะครับผมก็ไปเล่นวนอยู่กับหมูอ้วน พอลุงเดียพาจะไป ของกับโซ่งับแก้ลุงเดียคือเขาอยากเล่นนั่นเนาะ เราก็รู้ แต่เนี่ยก็เลยต้องพาเดินออกมาเออ ก็ไม่มีเพื่อนครับวันนี้ แล้วก็เสียโดก็ แห่งออนไลน์ที่ครับผม ดีว่ามีน้องๆนะครับอ่า จังนะครับสตำกำแพงอยู่ใกล้พอดีเขาก็ไหลเสียโดไปนะครับประวงประวันเลย รายจริงเสียโดนี่ มันหึงครับ <laughs> มันห่วงดีๆ เนี่ยลุงเดียก็เลยปลอบใจครับต้องพาเดินเที่ยว <laughs> ตั้งๆที่ลุงเดียก็ขี้เกียจจังเลย <laughs> <laughs> แต่ก็สงสาร เออเอาไปไปก็ไป เอาไปเดินไปเดินไป เดินนำหน้าดิ เนี่ยบอกเขาป่าเที่ยวเร็วเดินดิไป เห็นดูครับไปเดินอ้าว เดี๋ยวหนีกลับบ้านเลยหรอกไปเร็วไป โอ้ยลมพัดกับอากาศดีครับ เห็นไหมครับยอดข้าว นี่ลมนะครับ สุดยอดครับบรรยากาศ นี่ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวพาบุญรอดเดินเล่นสักแป๊บนะครับก่อนมืด แล้วก็ จะพาข้าวไปลามนะครับผูกโซ่ไว้นะครับผม พอเดี๋ยวน้องไปกัดเครื่องมือจังเลยนะครับช่วงนี้ต้องต้องลามน้องก่อนนะครับผมเนาะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ไม่เป็นไรครับ ก็กลัวแต่ถ้าเกิดเผลอเรานั่นแหละครับ ก็ไปกัดเล่น เดี๋ยวจะเสียหายครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอัปเดตแดดร่มลมตกนะครับก่อนมืด เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน